สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้หนึ่งสิพามาตำบักแตงเนาะจ้ะ แซ่บๆกันเลยจ้ะ อ่าหนึ่งใส่บักพริกลงไปเนาะจ้ะหนึ่งบ่มักเผ็ดหนึ่งใส่สองหน่วยพอ แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป ตำเลย ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง ใส่ปลาร้าลงไปเลย สามช้อน นึงใส่ มะขามเปียก ที่นึงแช่น้ำร้อนไว้เนาะ คาลนคาลน ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึง เพิ่มน้ำปลาก่อน ไม่ค่อยมักเปรี้ยว จัดไปเลยมะเขือเทศ โอเค หมักแตงเท่านั้นจ้ะ ยั่วยั่วกินได้แล้วแต่หมักแตง แซ่บๆตื่นเช้ามาอยากกินตำบักแตงซิมเบิ่งด้วย จังใด อืม แซ่บ ความปั๊บความปั๊บ ความปั๊บ ของแท้ ง่ายแล้วก็รวดเร็วมันตำแตง แซ่บกันเลยจ้าพี่น้องจ้าตำแตงอีสานย้ายถิ่น ฝากพี่ฝากน้องเข้ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้หนึ่งเลยเด้อจ้า กดไลค์กดติดตามกดแชร์นำนะจ้า ลืมลืมมาเด้อจ้ามาแซ่บๆน้ำหนึ่งบาท บ่เผ็ดก็แซ่บได้เด้อจ้า